สวัสดีครับ วันนี้พาไปดูศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับผมช่วงนี้ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้สัปดาห์เกมทีมชาติเออคู่แรกครับผม เดนมาร์กทัพโคนมเปิดบ้านพบกับสเปนกระทิงดุแชมป์ยูโรหนล่าสุดฮะโดยอันดับโลกเดนมาร์กอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สเปนกระทิงดุแชมป์โลก และก็แชมป์ยูโรอันดับ สาม โดยศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครั้งนี้ สเปนเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับผม สี่ นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง มี สิบ คะแนน เดนมาร์กเป็นอันดับ สอง ครับ สี่ นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี เจ็ด คะแนนนั่นเองครับผม โดยมาดูความพร้อมของผู้เล่นทั้ง สอง ทีมกันบ้างครับผม มีใครกันบ้างฮะ ไปชมกันเลยครับ สี่ นัดหลังสุดในรายการนี้ของเจ้าภาพ เจ้าภาพ <laughs> เจ้าบ้านทัพโคนมเดนมาร์กนะครับ ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง นะ เออเหอ เปิดบ้านชนะสวิตเซอร์แลนด์ สองศูนย์ เปิดบ้านชนะเซอร์เบีย สองศูนย์ บุกไปแพ้สเปน หนึ่งศูนย์ นัดนี้ได้ล้างตาแน่นอน แล้วก็บุกไปเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ สองสอง นะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างสเปนครับ สี่นัดหลังสุดในรายการนี้ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง นะครับผม โดยบุกไปเสมอเซอร์เบีย ศูนย์ศูนย์ บุกไปชนะสวิตเซอร์แลนด์ สี่หนึ่ง แล้วก็บุกไปชนะเดนมาร์ก เอ้ย แล้วก็เปิดบ้านชนะเดนมาร์ก หนึ่งศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านชนะเซอร์เบียอีก สามศูนย์ นะครับผม โดย head to head ของคู่นี้นะครับ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกัน สเปนสถิติคมมิดเลยฮะ สเปนชนะรวดสิครับ โอ้โห ดูจากสถิติแล้ว สเปนชนะรวดฮะ ห้า นัดหลังสุด โดยเริ่มตั้งแต่ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ยูโรปี เก้าแปด นะฮะ สเปนชนะ สามสอง แล้วก็มารอบคัดเลือกยูโรปี สองพันเจ็ด สเปนเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง และบุกไปชนะ สามหนึ่ง แล้วก็กระชับมิตรทีมชาติปี สองพันแปด สเปนชนะ สามศูนย์ แล้วก็ยูฟ่าเนชั่นลีกนัดแรกนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ สเปนเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นั่นเอง โดยสถิติเกตคู่นี้เขาบอกว่า สเปนชนะเดนมาร์ก หก นัดหลังสุดในทุกรายการที่ทำการแข่งขันนะครับ และก็สเปนยิงอย่างน้อย สาม ประตูใน สาม นัดหลังสุดที่พบกับเดนมาร์กในทุกรายการ สาม ประตู โอ้โห สูงนะเนี่ย อย่างน้อย สาม ประตูนี่สูงเนี่ย แล้วก็เดนมาร์กเสียประตูมากกว่า สองจุดห้า ประตูจาก สาม นัดหลังสุดที่พบกับสเปนในทุกรายการนะครับ โอ้โห มันๆนะแบบนี้มันๆ โดยผู้เล่นของทีมชาติเดนมาร์กครับ โคนมกุนซือของเบรียนไลเมอร์ ใครวะ เบรียนไลเมอร์ <laughs> มาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง ครับผม ผู้รักษาประตู ไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนครับ แคปเปอร์ ชไมเคิล แคชเปอร์ นะ แคชเปอร์ จาก แคชเปอร์ นี่อยู่ อยู่อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดได้ผมบอก หลังสามคนครับโชคิมเอนเดอร์เซนจากฟูลแลม ยานนิกเวสเซนการ์ดของ เซาแธมป์ตันเหรอวะ เออ แล้วก็วิกเตอร์ วิกเตอร์เนลสันวิกเตอร์เนลสันใครวะไม่รู้อะตรงกลางสี่คนครับไล่จากซ้ายมาขวานะแพทริกดอกูปีแอร์เอมิลฮอยเบียกจากมาร์เซย์ มอร์เทนฮยิวมันกองกลางสปอร์ติ้งลิสบอนตัวนี้ไงทีเด็ดอเล็กซานเดอร์บาร์ของ ของไอ้นั่นของเบนฟิก้าเออ คู่หน้าสองคนครับอัลเบิร์ตกรอนแบกมันใช่ยังไงวะอัลเบิร์ตกรอนแบก คริสเตียนเดอะบาลานอีริกเซนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหน้าเป้าเป็นราสมุสฮอยลุนโคตรศูนย์หน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองฮะ มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับผม กระทิงดุสเปนมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งฮะ โดยกุนซือของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ผู้พาสเปนเถลิงบัลลังก์แชมป์ยูโร ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาผู้รักษาประตูดาบิดลายาจากไอปืโตโออิชิ แบ็คไล่จากซ้ายไปขวานะครับแบ็คซ้ายครับเขาจองสัมปทานมาอยู่แล้วครับคนนี้มาร์กูกูเรยา คู่เซนเตอร์เป็นไอเมริกลาป็อกกับแดเนียลวิเวียน แบ็คขวาเป็นเปโดปอโรจากสเปอร์โอ้มาติดทีมชาติไว้คาบาคาวเจ็บ ตรงกลางสองคนครับผมมาตินซูบินเมนดี้เออไอคนใจร้ายไอคนหักเหคนไม่ไปลิเวอร์พูล แล้วก็ฟาเบียนลุยส์จากเปเชแนวลูกสามตัวนะครับผมเดเนียลโอโมเปดรีนิโก้วิลเลียมส์และหน้าเป้ากัปตันทีมครับอัลบาโรโมราตาเจ้าของท่าดีใจสวัสดี นี่ก็สถิติสเปนคมยับยับคมเนื้อเนื้อเลยครับสเปน สกอร์ที่คาดครับสเปนบุกชนะสามต่อศูนย์ clean sheet สบายสบายครับผมประมาณนี้ครับคู่นี้ไม่ต้องเยอะฮะสเปนแบเบอร์แทงอยู่แล้วสวยๆ ต่อมาเป็นคู่ของทัพฝอยทองทีมชาติโปรตุเกสครับผมเปิดบ้านเจอกับโปแลนด์ โดยลืมบอกไปนะครับสองคู่นี้เตะคืนวันศุกร์นี้นะครับตีสองสี่สิบห้าด้วยกันนะครับผมคืนวันศุกร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนมันก็จะเป็นเช้าวันเสาร์ไงตีสองสี่สิบห้าไม่งงนะครับคอบอลไม่งงกันอยู่แล้วเออ โปรตุเกสอันดับเจ็ดครับผมของโลกนะโปแลนด์อันดับสามสิบเอ็ดของโลกครับผม ตอนนี้โปรตุเกสอยู่อันดับที่หนึ่งของกลุ่มเลยนะครับแข่งสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งมีสิบคะแนนส่วนโปแลนด์แข่งสี่นัด ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสอง มีสี่คะแนนอยู่อันดับสามนะเออ โดย ความพร้อมสถิติผู้เล่นสี่นัดหลังสุดของโปรตุเกสในรายการนี้นะครับยูฟ่าเนชั่นลีกชนะสามเสมอหนึ่งครับผมเปิดบ้านชนะโครเอเชีย สองหนึ่ง เปิดบ้านชนะสกอตแลนด์ สองหนึ่ง บุกไปชนะโปแลนด์ในนัดแรก สามหนึ่ง และล่าสุดเสมอสกอตแลนด์ ศูนย์ศูนย์ ส่วนทางโปแลนด์ครับผมก็มี นัดแรกบุกไปชนะสกอตแลนด์ สามสอง บุกไปแพ้โครเอเชีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านแพ้กับโปรตุเกส สามหนึ่ง ล่าสุดเสมอโครเอเชีย สามสาม นั่นเองครับผม โดย head to head ของคู่นี้นะครับ โปรตุเกสชนะ สาม เสมอ สอง ครับผม ห้า นัดหลังสุด โดย ปี สองพันสิบสอง ครับอุ่นเครื่องเสมอเปิดไปบุกไปเยือนโปแลนด์เสมอ ศูนย์ศูนย์ และยูโร สองพันสิบหก เสมอกันในเวลา หนึ่งหนึ่ง โปรตุเกสชนะจุดโทษ ห้าสาม ยูฟ่าเนชั่นลีกปี สองพันสิบแปด โปรตุเกสบุกไปชนะ สามสอง ยูฟ่าเนชั่นลีก สองพันสิบแปด โปรตุเกสเปิดบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะ และก็ล่าสุดบุกไปเยือนโปแลนด์ชนะมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ โดยสถิติบอกไว้ว่าโปรตุเกสไม่แพ้โปแลนด์ครับผมในหกนัดหลังสุดในทุกรายการที่ทำการแข่งขัน โอ้โห โดยความพร้อมของตัวผู้เล่นนะครับ ไปดูผู้มาเยือนก่อนนะครับผม โปแลนด์ โดยโปแลนด์รอบนี้ขาดตัวหลักกัปตันทีมอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ไปนะครับ น่าเสียดายจริงๆ รู้สึกว่าจะเจ็บน่องเจ็บข้อเท้าหลังจากที่ยิงโซซิดัดเรียกว่าล้ำหน้าอะไรเท้ายาวนะครับ เกมบาซ่านั่นแหละครับ มีอาการบาดเจ็บต้องพักครับ ทีมชาติรอบนี้แกพักยาวเลยครับ ไม่ได้มา โดยกุนซือของมิเชลโพรเบียสนะครับ มาในระบบ สามห้าสอง ผู้รักษาประตูมาซินบูกาไผ่วะ กองหลัง สามคนครับ คามิลแพสโคฟสกี้ แยนเบนนาเล็ก เออ คนนี้พอรู้อยู่นี่ อยู่เซาท์แฮมป์ตันใช่ไหมวะ จาคุบคิวิออของอาร์เซนอลครับผม แล้วก็ตรงกลาง ห้า คนนะครับ เปียโตฟรานคอฟสกี้ ซิลมาน ซิลมันสกี้ โอ้โห จาคุบโมเดอร์ของ ไบตัน เออ เปียเตอร์ซิลินสกี้ ของนาโปลีครับผม แล้วก็นิโคลัสซาเลวสกี้ ปีกตัวจี๊ดของเอสโรมากองหน้า สอง คนครับผม คริสตอฟ ปิออนเทค ตอนนี้ไปเล่นอยู่แท็บซอนสปอร์ไหม ไม่มั่นใจ แล้วก็หน้าเป้าหมายเลขเจ็ด แคสเปอร์ เออร์บันสกี้ ไปวะ เออ เดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวรู้ มาดูทางฝั่งเจ้าภาพกันบ้างครับผม เออ พอได้รู้หน่อย โรเบโต มาร์ติเนสนะ อดีตกุนซือเบลเยียมมาในระบบ สี่สามสาม อะ ผู้รักษาประตูเดียโก้คอสตาจาก เอฟ ซี ปอร์โต แนวรับ สี่ คนและจากซ้ายมาขวาครับ นูโน่ เมนเดส จาก เปเอสเช กอนซิโล อิกนาซิโอ กำลังเนื้อหอมของ สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะ รูเบน ดิอาร์ตของแมนซิตี้ แบ็คขวา เดียโก้ ดาโล โคตรแบ็คของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตรงกลาง สาม คนครับผม บรูโน่ เฟร์นันเดส กัปตันทีมปีศาจแดงครับ เจ้าเนเวส ค่าตัว หกสิบ ล้าน ไปอยู่ที่เปเอสเชฮะ คนนี้จากเบนฟิก้า และอีกคนเบร์นาโด ซินวาครับ พี่แบร์ของเรานั่นเองครับผม แนวรุกสามคนครับ ราฟาเอล เลอาฝั่งซ้าย ฝั่งขวา เปโดเนโตจาก สิงห์บลูเชลซี และหน้าเป้า คริสเตียโน โรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น เลือดสาดกระเซ็นใครเห็นก็ว่าโดนครับคนนี้ เจ้าของสถิติอายุ เท่าไหร่วะวัยสามสิบเก้าขวบยังเล่นทีมชาติสบายฮะ ซี อาร์ เซเว่น ครับผมติดทีมชาติทุกรอบฮะคนนี้ที่เด็ดจริงๆครับผม สกอร์ที่คาดเกมนี้นะครับสถิติผู้เล่นดูเนื้อดูตัวตุ้ยดูเนื้อดูตัวแล้วผู้เล่นของโปรตุเกสดีกว่าเห็นๆฮะสถิติตุ้ยสถิติไม่น่ายากครับผม โปรตุเกสเปิดบ้านชนะ สามศูนย์ ครับ สามศูนย์ ทั้งสองคู่เลยนะเออ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ฮะ สามศูนย์ มีอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์มาได้กดไลค์กดแชร์มาได้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายไปตัดคลิปก่อนแล้วครับ